โอ้ โดนไหมแม็ก
โดนครับโดนโดน
โดนโดน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงขออนุญาต
ตัวใหญ่ไหมแม็กตัวใหญ่ไหม
ใส่แมวเลยครับพาน
ใส่แมวเลย
ใส่แมวเลยครับ
ปาด อู้พี่น้อง เออ โอ้ โอ้ ปาด สวัสดีครับนางรองพอได้เรียมพบกับผมโทนสายเสียบครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ถนนหมายเลขสองสี่นะครับ พาพี่น้องมาหาอ่อยหนูครับผม มาส่องหนูกองเข่าครับวันนี้โดยทีมงานบ่าวแม็กพาเลาะหรือว่าบ่าวแม็กอีสานบ้านนาชาแนลครับเป็นคนมาอ่อยไว้แล้ว
ครับผม
เราก็จะมาส่องด้วยกันครับวันนี้
ครับวันนี้พาพานโทนเปลี่ยนวิถีจากใส่วงมาลองกองเขา
อ่า
สเล็กจึกดู
อ่า
ว่าจะเจอหรือเปล่าวันนี้
วันนี้พานแม็กก็พาทีมงานสแลกจึกมาหลายท่านครับ
ครับ
เดี๋ยวกำลังจะตามมาอีกสองสามท่านแล้วก็
ครับผม
มีทีมงานผมอีกคนหนึ่งก็คือพานต้นทองไร่ไปนาพาเพลินนะครับอันนั้นกำลังส่งกันบ้านอยู่ครับพี่น้อง
พานต้น อืม <laughs>
<laughs> วันนี้
โดนเมียด่านี่ไม่ส่งการมาสักที
<laughs> วันนี้ให้ยุดส่งการบ้านก่อนจักชั่วโมงสองชั่วโมงครับ
ครับ
นั่นแหละครับหมายเรา ไฟแจ้งๆนั่นแหละไป
ไป
เดี๋ยว
ลุยกัน
ออกไปดูพานแม็ก
ครับ
จักรอบครับผม เดี๋ยวเราตามพานแม็กไปดู บริเวณที่พานแม็กไว้เข่าไว้นะครับ รอบหลังเพื่อเรามาเองเราจะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นบริเวณที่อ่อยไว้ครับผมไป ตามครับ โอ้ โดนไหมแม็ก
โดนครับโดนโดน
โดนโดน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงขออนุญาต
ตัวใหญ่ไหมแม็กตัวใหญ่ไหม
ใส่แมวเลยครับพาน
ใส่แมวเลย
ใส่แมวเลยครับ
ปาด อู้พี่น้อง เออ โอ้ โอ้ ปาด เออมาคักเท
ใส่แมวเลยครับ
โห จุดปูดเลยครับผม มา เต็มเลขมาแล้วครับผม เออมันมันว้าว
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
มาแล้วครับพี่น้อง ผ่านต้นท้องไร่ไปนาพาเพลิน
ช้ากว่าเขาทุกงานเลย
มาซะหล่อเลยวันนี้
มารอ
สรุปแล้วได้มายิงหนูไหมนี่
อ่ายิงยิง
มายิงหนูนะ
แต่จะถูกไหมไม่รู้เหมือนกัน
แต่งตัวซะหล่อเลยเนี่ยนะ
หนาวครับหนาว
มีแผนมีแผนต่อหรือเปล่า
ใช่ไหม
โอ้ไม่มีไม่มี
ส่งเขาเรียบร้อยนะกันบ้านอ่ะ
โอ้ย
<laughs> พานต้นไม่ได้เห็นช็อตครับพี่น้องนี่ ปาดช็อตไอ้ทึกใหญ่ครับ นางเต็มกองเข่าอัดตัดเลยพานแม็กว่ะ พานแม็กซันโบมาสเล็กจึก เต็มเต็ม เต็มแรกแหกหมานเรามาแล้วครับผมมาแต่วันด้วยวันนี้โอ้โห อ่ะ ถือว่าได้กับเข่าครับ นี่ก็ทีมงานบ่าวแม็กสเล็กจึกมาอีกสามท่านครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้พานภูมิ พานภูมิคนหนู <laughs> แล้วนี่ก็พี่น้องก็คงจะเจอกันแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ
ครับผม
พานบอลครับผม แล้วก็ พานจูครับ
จู
พานจูเนาะ
ครับจู
อ่าพานจู นี่แหละครับแต้มแรกของเราที่ พานแม็กได้มาเป็นเมนูเรียบร้อยครับอยู่ในหม้อเดือดออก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 อยู่นี่ เมนูอะไรพานต้นวันนี้
อ่อมเหมือนเดิมครับ
อ๋อเหมือนเดิม พานแม็กขอไว้ใช่ไหม อ่าพานแม็กขอไว้
ตอนตอนแรกว่าจะไม่มาหรอกบอกว่าอยากกินก็เลยต้องมาอีก
ต้องมาอีกเนาะ มันติดใจเราก็ทำไงเนาะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
<laughs> ติดใจเราก็ต้องมาให้เขาหน่อยละไหมล่ะ อ่ะ
บอกแล้วอย่าทำแซ่บ
ถึงขั้นใส่พักแล้วนี่นี่
ใช่เนี่ยเดือดแล้ว
เอา ลุยเลยล่ำเลย ยายกินข้าวกินน้ำจะได้ออกไป ดูอีกรอบครับพี่น้อง ตามที่ผมไปเดินมานี่ก็ ผมว่าต้องมีใครบ่นปวดขากันเบ้างหรอไปผมว่าเนาะ <laughs> เดินไปกลับนี่ สองกิโลได้ละครับไปกิโลหนึ่งกลับกิโลหนึ่งนี่ โอ้ มันหอมเตะจมูกปับๆเลยพี่น้องเลย ว้าว นะหาแม็กมาลองชิมดู
นะ รสชาติจะเป็นเหมือนเดิมเหมือนวันนั้นหรือเปล่า
เออ
ไม่เหมือนไม่เหมือนรสชาติ
รสชาติเปลี่ยนนี่
แตกต่าง
ทำร้อยครั้งรสชาติเปลี่ยนร้อยครั้งนี่
ไม่เหมือนเพราะว่ารอบนี้ใส่ปลาร้า
โอ้แต่ใส่ปลาร้าในทีเด็ดเลยดิ
ยังบ้าแล้วแซ่บกว่าเก่าเด้อ
แซ่บกว่าเก่าดิ
นั่นแล้ว
ไอ้ยา
แล้ววันนั้นเรา
จัดจ้านมาก
ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้ววันนั้นเราได้หนูน้อย
ถึงพริกถึงขิงเลย
วันนี้เราได้หนูใหญ่เด้เนาะ
ครับ มาลองดูครับใช่วันนี้หนูใหญ่
ป่า
ถึงพริกถึงขิงนะวันนี้เนี่ย จัดจ้าน
โอ้พี่น้อง อร่อยมอรองเข้าคือเก่าแล้วครับ โอ้
แซ่บหลาย
ไม่แปลกใจเลยทำไมถึงเรียกร้องอยากได้เมนูนี้อีกรอบหนึ่ง สุดๆ
สุดๆครับ นิดนึง
มาเมนูหลายก็ลำเมนู อันหนูก่อนเลยเว้ย
พอกินได้นะครับ
เมนูเด็ดก่อนนี่
เอาจัวจะได้มีแรงเดินกลับบ้านเดี๋ยววันนี้เขาให้ตอนหนูลองกลับบ้านอีก
อ่า
ลองก่อนพอกินได้ไหม อืม
ผิดคนเดียวเมื่อกี้นี่ ว่าจูเดียวนี่เนาะ ไม่ใช่จูหูม
สด
เออ
ทำแหลกครับพี่น้อง
อร่อยกว่าวันนั้นอีกนี่
โอ้อืม
พ่นกรุบเลย
ใส่ปลาร้าเข้มข้นกว่าเดิม
อืม
แต่มันขาดไม่ได้เนาะออมต้องมีปลานี่
ที่สำคัญ หนูมันตัวใหญ่นะมันนุ่มแบบ
มาครับพี่น้องกินข้าวแรงน้ำกันครับผม
กินยังไงอะไม่มีเบื่อ
อืม
ทำยังไง อืม ต้มไก่ ฝีมือ เมีย
เอาตัวอ้วน ตัวอ้วนก็หอ
ไก่ฝีมือเนาะ ไก่ ไก่ อืม ซี่โครงอืม แซ่บหลาย
หายากยังแม็กเขานี่
อืม ต้องมีอีก
มีอีกแล้ว
มีอีก เปลี่ยนเมนูบ้างเด้อนะ ทีเด็ดครับ แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บอีหลีออมหนูโอ้สุดยอดนะครับ
แต่บ่บุ้ม เออ มาอีกเด้อพรุ่งนี้ มาไปไปรับถึงบ้านเลยเว้ย
เดี๋ยว พรุ่งนี้มาให้ถอนหนู
หายอีกไม่มา
หลังจากกินข้าวเสร็จพี่น้อง ก็ได้เดินออกไปดูแล้วแหละรอบนึง ก็ยังเงียบอยู่ครับผม สงสัยหนูยังไม่รู้กองข่าวครับ จะต้องมีมาซ้ำอีกครับผม แต่ว่าเดี๋ยว รอสักพักหนึ่งพานแม็กน่าจะออกไปอีกครับ ปล่อยให้พานแม็กไปเดินก่อน เดี๋ยวอาจจะเป็นขอนแจ้งครับเราเดินอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับพี่น้อง อากาศเย็นๆเริ่มหนาวๆแล้วครับ ก่อไฟไว้ผิง นี่ก็จะเช้าแล้วครับพี่น้อง อากาศหนาวๆครับ ก่อไฟผิงนิดหน่อย เดินกันหมดคืนครับ ไม่เห็นหนูจักตัว แต่ว่าพานเมฆครับนู่น เก็บมาสองหางครับโอ้ยอย่างคักเลย แต่ว่าไอ้สองหางนี่ก็จะไปสั่งหนูฟาร์มใครเข้ามาหรอกครับ เม
ไปรอบเดียวมานอนนิ่งกิ๊บเลย
เออ
เราสามคนเดินแล้วเดินอีกไม่เห็นหนูสักตัว
เออ
เดินย่องแล้วย่องอีกอะ
โอ้ สงสัยเราต้องมาอ่อยละบอล
ครับนั่นแหละจะต้องมาเป็นคนออยบ้างแล้ว
ได้แต่คนอ่อยเนาะ โอ้ เกินไป ตาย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 แบบนี้ตายเลย เอาแม็กจริงๆเถอะเอาหนูมาจากไหน
เย้ในกองเขานี่แหละ
โอ้ ทำไมคนอื่นไปไม่เห็นจักตัวเอา
ใจมองหนูไม่เห็นหรือเปล่า
โอ้ ถ้าเห็นมันเข้ากองเข้าเบิ้งก็ยังว่าเออ เนาะบ่เนาะ
ครับ
ตั้งอย่างน้อยเห็นมันวิ่งจักเวบจักอะไรก็ยังคืนอ่ะอันนี้มิดยิ้มซิมเว้ย
นี่
อย่างน้อยให้เห็นหน้าให้คิดถึงอย่างน้อยเลย
ก็ยังว่าเว้ย แหม
ยังว่าเลย
หายิงหนูเอาวางไว้กันฝุ่นจับเอามาเช็ดฝุ่นออกยังไม่เห็นอีกเอา เกิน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 โอ้เอาไปลองจักรอบดูกัน
นี่แหละเขาเรียก
ถ้าได้มาอีก
เขาเรียกเซียน
โอ้ ถ้าได้มาอีกก็ คักเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
พกตาไม่เห็น คักไม่คักเหรอ
พอแต่ตีห้าแล้วเขาไม่อยากจะลุกเลยเขาได้หนู
เออ
ก็ได้ยินเดี๋ยวเมื่อคืนแล้ว เขาบอกว่าตีห้าแล้ว
ไอ้พานฟิล์มอยู่ตรงข้ามนี่ใช่ไหม
นู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
นั่นเดี๋ยวที่มันเลี้ยงที่ที่มันเลี้ยงหนูน่ะ
ไกลอยู่ไกลอยู่ ไกลอยู่
นั่นเลยครับ
ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่
ไม่หนูพานฟิล์มออกหรือเปล่าวะ อ่ะ เดี๋ยวให้พานแม็กออกอีกจักรอบครับ พวกผมเดินกันน้องโป่งมาละ บรรยากาศยามเช้าๆครับผม ถนนสองสี่ครับ นี่ก็รอบสุดท้ายของพานแม็กครับพานแม็กกำลังออกไปดูอยู่ครับผมไม่รู้มีผลงานหรือเปล่านะครับ กำลังรอติดตามรุ่นอยู่ครับผมหมานจริงๆครับพานแม็กยอมรับเลย ถึงว่าเขาบอกว่า เดี๋ยวผมหาให้กินว่างั้น จากคลิปที่แล้วนะครับ พอเห็นฝีมือแล้วโอเคเลย สุดยอดครับ นี่ก็ไม่รู้เดินถึงไหน นู่นเลยครับ ที่ที่เราอ่อยไว้เมื่อคืนก็ เลยทางโค้งนู่นไปอีก เก็บบรรยากาศยามเช้าให้พี่น้องได้ชมกันครับผม ครับรอบสุดท้ายพานแม็กก็กลับมาแล้วครับ
ครับผม
สรุปก็คือ
แฮ
แฮ
ว
ว
ไม่แปลกหรอกครับที่เหี่ยว พวกเราก็เหี่ยว
<laughs> ใช่ ตอนนี้ก็เก็บของเก็บขยะเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง โอ้สองหาง บักจุดกูดใหญ่ครับผม สองหางนี่ก็ น่าจะ กิโลกว่าๆได้ครับ
โลกหัวได้นะ
ครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ สำหรับพานแม็กคนเดียวนะครับ <laughs> พวกผมก็ ยังคำเป้าไม่เจอครับผม แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคครับ การหาอยู่หากิน แห้วบ้างไม่แห้วบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติครับ
ไม่ใช่ว่าผมยิงไม่แม่นนะ แต่ไม่ได้ยิงเลย
ไม่ได้ยิงเลย โอ้ แต่ว่าก็ มีหมายอยู่เนาะ
ครับมีหมายอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ได้มาเยี่ยมมายามกันอีกครับพี่น้อง ก็ถือ
รอบนี้เดี๋ยวพาไปไกลๆบ้าน
อ่า ก็ถือว่า เป็นการมาเรียนรู้วิธีการหาอยู่หากินอีกแบบหนึ่งนะครับ การอ่อยหนูกองเข่าริมถนน ส่วนใหญ่พวกผมก็จะถนัดไปทางป่าอ้อยซะมากกว่าครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้มา เดินริมถนนครับ ได้บรรยากาศที่หวาดเสียวมาก
เสียวหลังเลย
เสียวหลัง
เดินลงเดิน้ไประเวงไป
โอ <laughs> ก็ขอบคุณ บ่าวแม็ก
ครับผม
นะครับบ่าวแม็กพาเลาะหรือว่าบ่าวแม็ก
ครับ
อีสานบ้านนาชาแนลนะครับที่พาเรามานอนเอาบรรยากาศตากน้ำค้างเย็นๆแบบนี้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณพานต้นท้องไร่ไปนาพาพื้นนะครับ ขอบคุณพานบอล นี่ก็อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่มานอนหนาวด้วยกัน นี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้พวกเราทุกช่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่าวแม็กพานต้น รวมถึงโทนสายเสียบนะครับ ทั้งแอปฟ้าและก็แอปแดงเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบ แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับ ก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เราสัญญาว่าเรา จะไม่แห้วเหมือนเดิม
ครับไม่แห้วแน่ๆ
อ่า
<laughs> ผมนะ
ต้องมีแต้มนะครับ
ที่เราบอกว่าจะเคยหมานฝากไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ